ไปสวัสดีครับเมืองบอลครับ ไป ล็อกรถยังครับ ไปทางที่เราไม่เคยไป
แทนที่จำ location ถ่ายรูปได้จำไม่ได้เพราะเราเดี๋ยวอาตั้งไหมไหม
ไปอย่างที่เราไป วัวทอย
คนนี้เมื่อก่อนขับ Enduro นี่จำได้ ใช่ไหม
โอ้ย
คุณคุณ ไม่เคยเห็นเคยเคยเคยร่วมทริปครั้งหนึ่ง
ไม่เคยที่จะปิด
ไม่เคยเหรอ
รถไม่เคยขับไปโลก แต่มีประสบการณ์เดี๋ยวก่อนครับ
จำได้มันก่อนมีอยู่คนหนึ่งที่ว่าใส่แขนยาวขายาวเหมือนขับรถ Enduro ก่อนมาปั่นจักรยานกับเรากับทุกนี่แหละ
สี่ก็ยัง สิบสี่ก็ยัง
เอาเอาเอา
สิบสี่เนี่ยเนี่ย
เหลือเพื่อนได้เลย
มาสิบสี่เลยฮะ
เจ็ดแปด
นี่สิบสองนี่สิบสอง
เก้าคนเก้าคน
เก้าคน
แล้วพี่กุ๊กก็เปลี่ยนกันใช่ไหม พี่กุ๊กเปลี่ยนกันเนี่ยสิบสอง
อะไร
เปลี่ยนที่ฮะไหนดูว้าเอาเปรียบ
เปลี่ยนแล้ว
แสงแสงแสง
เขาเนี่ย
เปรียบเผื่อ
เออ
ฝาห้าสิบเอ็ดผมห้าสิบเอง พี่ศักดิ์ห้าสิบเอ็ดโน่
ผมห้าสิบสิบห้า
อันนี้เราเว้ย
ก็มาเลยไหม
เราเว้ยเราเว้ย ไปเราเว้ย
เดี๋ยวแต่ฐานเดี๋ยวแต่ฐาน
ไปเราเว้ยคนนี้
เอาเดี๋ยวคุณไปไป
ไปเลย
ไม่เผยไม่ได้ปั่นกลับมาไม่เผย
ตัดทางนี้ไหมครับ
ไปก่อนชั่วโมง
ไปไปก่อนเลิกเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอ อ่ะไอ้ผมไปละอ่ะ <laughs> ยู
เออ ที่ไหนมีเขาที่นั่นมีเรา
สุดยอดบางลึก
เราเห็นทางสว่างเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ปั่นขึ้นได้ตอนพักเหนื่อย
อ๋อสั้นๆนะครับ
สุดยอดเลยครับ เส้นทางสายใหม่
เส้นทางสายไหม
ไปเมืองอมร
เส้นทางสายไหม ที่ทุกท่านได้ยินเสียงหอบคือ เสียงหอบของตากล้อง
บริหารปอดครับบริหารปอด
ร้อยหกสิบ หัวใจร้อยหกสิบ หูยังไม่อื้อ หูอื้อตรงร้อยแปด เห็นงานเป็นลม เห็นนมสู้ตาย เห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย เห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย ยาฮู โอ้ ขนาดเดินยังไม่ขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย
สุดยอดเลย
ไม่ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอครับป่า โอ้โห ลาก ลากป่า
เราจากที่นี้ไปป่าต้องแข็งแรงกว่านี้เยอะ
ใช่ผานี้ได้นี่
เพราะว่าเราบริหารปอดหัวใจกล้ามเนื้อมันทุกอย่าง
ได้ลมตรงไหนกำลังดี อ้าว
เออจริงเราเราไปท่าไม่ไม่ท่าคนคนงานไปทางนี้
เฮ้ย เฮ้ยไปทางไหนวะ
เออ
ชิเป่ง
เออตรงนั้นน่าใช่
ไอ้ยา มันน่าเออมันน่ามันน่าไปทางขวาขวาบนนั่นแหละ เออแต่ไม่แน่นะไม่แน่เออใช่ไม่แน่
ไม่เราเราน่าถามคนงานเลยนะ
ถามคนงานดีกว่า
เออไม่เอาไป
ไม่ไม่ไม่เอาป่าป่าสุดท้ายป่าสุดท้ายโอเคไปแล้วตามมา
มันเสีย
นี่ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ว้าแจ๋วเลย
อย่าเร็วนะแต่ว่า ไม่พักเหนื่อย
โอ้ร้อยแล้วทางนะ
อ๋ออ๋ออ๋อทางหมดทางหมดละ
ร้อย อ๋อ
ถ้าสวยไม่ได้แปลว่า
ไม่เห็นมีทางเลยเนี่ยบอกมีทาง ไม่ว่าไม่น่าใช่เว้ยไหม อุ้ย อุ้ยพึ่งแม่งพึ่ง พึ่งพึ่ง
นั่นแหละเออกัดผมเนี่ยเออ
พึ่ง
ผมว่าเลย
อุ้ย
ที่แขนใช่ไหม
อุ้ยแม่ง โอ้ย
เจ็บอยู่
เจ็บ
เออผมว่า
อุ้ยยาแม่งสี่แผลทีเดียว ระวังมีพึ่ง มันมันอยู่มันอยู่ใต้มันอยู่หลบหลบดีกว่าหลบดีกว่าโดนโอ้โหแม่งสี่แผล โอ้เจ็บเจ็บปวดเจ็บปวด อย่า
นี่ทางนี้ได้นี่ทางนี้ทางนี้ข้ามมานี่เลย
ต้องลบต้องลบต้องลบมา
ข้ามมาทางนี้ดีกว่าทางนี้ตรงนั้นมีพึ่งอยู่ตรงต้นต้นไฟต้นไฟ
อย่า ดูหน่อยดิ ใครสาตังดี
ทำไม
ดูหน่อยว่ามีเม็ดมีมีอยู่ที่ปอกแขนผมไหม
ไหนอะพึ่งเหรอ
เออแม่งสี่ห้าผมรู้สึกสี่ห้าทีแล้ว
ไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว
ถ้ามีอะไรหยิบออกนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับมันต่อยไปแล้วแหละ มันขวางควยเอ้ยขวางถวยไปแล้ว
บ้าชิบเป่ง ไม่ใช่แผลเดียวห้าแผลรู้สึกได้ชึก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 
ห้าแผลเหมือนกันเนี่ย
ต้องเลย
ไปผมเดี๋ยวผมตาม
ไปลุย
ถ่ายรูปถ่ายถ่ายดูดิว่ามันจะล้มแบบไหนถ่าย ถ่าย ล้ม ล้ม ล้มแล้ว ล้มแล้วล้มแล้วล้ม ล้มตรงนั้นแหละล้ม ล้ม
ล้มจริงๆลื่นลื่นลื่น
ลองดูไหมลองชกไหมไหมรถ มาเลยมาเลยเอานี้ออกให้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ไม่ต้องออกได้แล้ว ไหวก็ไหวไม่ไหวไม่เป็นไร ไม่ยาวไม่ยาว
กลับทางเดิมนะ อย่างนี้เอาขึ้นมาจบแล้ว
เฮ้ยที่งางเลยที่งางหน่อย
ไปเลยไปเลย ไม่ไปเลย
โอ้โหไม่ได้ตรงเนี้ย ถ้าเบรกดีเลย
แต่แต่แต่ว่าเมื่อกี้โอ้โหแม่งถล่มมาตายแน่เลย
ฉันฉันเหมาแล้วเนาะ รถฉันอย่างแรกเลยเหรอ จริงเหรอเย็นมา
ปีนปีน โอ้โห โอ้โหลงมาได้ไงวะนั่นน่ะ ตาย เราป่ามนด้วยมีป่ามน เฮ้ยออกทางเดิมอะออกตรงนี้ ออกทางเดิมอะตรงนี้ที่เราขึ้นมา ใช่